สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการดัดแปลงสวิตช์พัดลมจากสวิตช์ดิจิตอลให้เป็นสวิตช์แบบหมุนแก๊ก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 นะฮะก็เป็นวิธีง่ายๆบ้านๆแบบหาอุปกรณ์ใกล้ๆตัวนะครับมาทำกันถ้าสำหรับใครที่หาสวิตช์ไม่ได้ก็ทดลองทำกันดูได้นะครับแต่ว่าใครที่พอจะมีช่องทางในการติดต่อซื้อมาเปลี่ยนอะไร ก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับแต่ว่าเปลี่ยนไม่ได้จริงก็ ใช้วิธีของผมนี่แหละครับผมมันคงจะพอช่วยได้บ้างนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปกันก็เหมือนเคยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยนะครับขอบคุณครับเราไปเจอกันในคลิปเลยครับ ครับเริ่มต้นขึ้นมาก็กระดาษ A4 เลยนะครับไปหากระดาษ A4 มาสักแผ่นหนึ่ง เอาง่ายๆกันแบบนี้เลยนะฮะไม้บรรทัดตัดชับกันออกมาอย่างนี้นะครับก็ได้กระดาษมา1เส้น ก็มาทำการม้วนนะครับม้วนมัน อันนี้คือผมหาได้รอบๆตัวเนี่ยผมนึกขึ้นมาได้ผมก็หยิบอันนี้เรามาทำนะครับ เอามาม้วน อันนี้ผมจะเอาไว้ทำขาให้กับ ขาสวิตช์นะฮะ ขาสวิตช์ที่เราซื้อมาใหม่ เสร็จเรียบร้อยก็หยอดกาวนิดนึงกาวร้อน หยอดพอติดไว้ก่อนนะฮะให้มันติดไว้หน่อยก่อนเดี๋ยวมันจะติดมืออย่าไปติดมันเยอะติดนิดเดียวพอ เสร็จแล้วเราก็ไปหาคีมหรือหาอะไรมาก็ได้นะฮะ มาจับมันแล้วก็หยอดเต็มที่เลยนะครับตอนนี้ใช้มือก่อนก็หยอดแค่พอให้มันอยู่ทรงเป็นทรงก่อน นะครับไปเอาครีมมาอะไรมาก็ได้นะครับจับแล้วก็หยอดให้ทั่วนะฮะ นี่ผมตัดให้มันสั้นๆแต่จริงผมก็หยอดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับหยอดให้ทั่วเลย หยอดให้ทั่วเลยนะครับ ฮะเสร็จแล้ว เราก็เอาทิ้งไว้นะครับแล้วก็ทำอย่างอื่นนะครับก็เจาะมาเจาะในตำแหน่งที่เราคิดว่าเราจะติดสวิตช์นะครับก็หงายดูให้เรียบร้อยก่อนนะฮะดูตรงที่มันไม่เกะกะนะฮะ ก็เจาะ ให้ฝาสวิตช์มาลงได้นะฮะรูก็ค่อนข้างจะใหญ่สักนิดนึงประมาณสัก4 หุนนะฮะ เจาะเก็บงานนี่ผมก็เอาตัวหยาบๆเลยนะครับ ครับประมาณนี้แล้วก็มาวัดระยะความสูงของสวิตช์กับตัวพื้นนะฮะวัด เอาวางให้เข้าที่แล้วก็วัดดูนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตัดไอ้กระดาษที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ย ประมาณเซนครึ่งนะฮะก็หั่นครึ่งมัน เราวัดได้ประมาณเท่านี้นะครับ เซนครึ่งก็ตัดออกเป็น2ชิ้นครับแล้วก็ตัดเอาหินเจียนะครับมาตัด ก็ตัดครึ่งนะฮะก็ระวังมือนะครับตัดระวังมือหน่อย ไม่มีหินเจียก็เอามีดเอาอะไรก็ได้นะครับตัดคัตเตอร์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลย หาน็อตมาขันน็อตสวิตช์ ขันเข้าไปให้เรียบร้อยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ขายอย่างนี้นะฮะอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลยนะครับ พอเสร็จแล้ว เราก็ทำท่าดูนะฮะทิชชู่อันนี้ใช้ทิชชู่นะครับวางลงไปเพราะทิชชู่เนี่ยมันจะทำให้กาวร้อนเนี่ยแข็งดีนะครับและติดแน่นด้วยนะครับจากที่ผมทำมานี่ก็ติดไม่หลุดกันเลยนะฮะ ก็วางไว้เป็นพื้นเลยนะฮะวางไว้เป็นพื้นแล้วก็ หยอดกาวลงไป หยอดกาวร้อนลงไปเลยนะฮะแป๊บเดียวก็ติดละ ครับ อย่างนี้นะฮะ หยอดลงไปให้ติดให้ดีทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้แน่ใจว่าติดแล้ว เรียบร้อยดีแล้วแล้วเราก็ทดลองดู ติดเรียบร้อยดีนะครับ โอเคก็ใช้ได้นะฮะ ประมาณว่าแบบนี้ เสร็จแล้วก็ บิดหน่อยนะฮะบิดดูแล้วก็ทำตำหนินะครับอย่างนี้นะฮะ ปากกาแต้มแล้วก็ไปเอาสว่านนักดอกสักขุนนึงอะเจาะไปนิดเดียวนะครับนิดเดียว ให้มันเป็นตำแหน่งเอาไว้ลูกค้าจะได้รู้ว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งไหนนะฮะเจาะลงไปแล้วก็เอาไอ้ ปากกาเมจิกขีดลงไปมันก็จะเป็นรูไปในหลุมอย่างเงี้ยสีดำๆเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็มาเจาะ เอาสายไฟออกนะฮะเจาะร้อยเอาสายไฟออกนี่นะครับอย่างนี้นะฮะ เจาะร้อยสายไฟออกมานะจะเห็นว่าเจาะรูนอกผมจะเจาะเป็นเส้นยาวสังเกตเจาะคล้ายๆผมนะรูในผมจะเจาะเป็นรูเดียว อย่างนี้นะครับเนี่ยเจาะ เสร็จเรียบร้อยบัดกรีเรียบร้อยก็เอาฝามาปิดนะฮะ เอาฝามาปิด หมายกระดานเขามีมาอยู่แล้วนะฮะ ก็ปิดเรียบร้อยก็จะเก็บงานเรียบร้อยสวยดีนะครับมองไม่ออก ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ อันนี้สำหรับ ลูกค้าที่ไม่พร้อมจ่ายค่าสวิตช์นะครับซึ่งชุดหนึ่งก็200กว่าบาทเหมือนกัน นะฮะก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาจนจบคลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ